สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอัปเดตคันนี้หน่อยนะครับ คันนี้เป็นล็อกกี้นะครับ ตอนนี้วางเครื่องเรียบร้อยเป็นเครื่อง หก เอช อี Turbo นะครับ อินเตอร์มันติดนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ใส่นะครับ เป็น หก เอช อี Turbo ธรรมดานะครับ ไม่มีอินเตอร์ ตอนแรกจะใส่อินเตอร์ไปด้วยครับ นี่ครับ อันนี้ยกกระบะลงแล้วครับ รอ รอขึ้นกระบะใหม่ครับ แต่รอคิวก่อน เพราะว่าน่าจะขึ้นให้คันนี้ก่อนนะครับ คันเมกาคันนี้ก่อนครับ คันนี้เดี๋ยวยกกระบะลงแล้วดูคัสซีได้แล้วครับ ง่ายๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ เกียร์ใหญ่ เครื่อง หก เอช อี Turbo เอ้ย หก เอช Turbo นะครับ สีประมาณนี้ ยืนทรงดีนะครับ อันนี้ไม่ ไม่ผุไม่อะไร โอเค แต่ข้างหลังก็มีซับในมันมีบวมบ้างเหมือนกันครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ สีประมาณนี้ โบกงโบกี้ไม่มีเบียดนะครับ ยังดีอยู่นะครับ ไม่มีเบียดครับ เดี๋ยวมันเป็นรถล่องนะครับ พอโบกี้นี่เก็บมาอยู่ ใช้ได้ครับ ไม่ได้เป็นไรเนี่ยครับ มีบ้าง แบบนี้ ให้ดูเห็นเลยครับ เป็นล็อกกี้นะครับ ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ยางก็มีไม่สวยอยู่หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นนะครับ ที่แบบขี้เหร่เลย แล้วก็พอใช้อีก อีกห้าครับ ยางหลัง แล้วก็ใช้ได้เลยก็นั่นนะครับ คู่นั้นใหม่ ก็ยางหน้าก็ใช้ได้อยู่ครับ สำหรับคันนี้นะครับ อันนี้น่าจะขึ้นเป็นกระบะเทรลเลอร์นะครับ คันนี้เดี๋ยวขึ้นเป็นกระบะเทรลเลอร์ อันนั้นกระบะเก่าที่ยกลงนะครับ เดี๋ยวขึ้นกระบะใหม่ อันนี้ก็ยังโสดอยู่นะครับ หรือใครจะยกไปสภาพหัวคัสซีแบบนี้ก็ขายอยู่นะครับ หัวคัสซีไม่มีกระบะเอา สี่สิบห้า นะครับ เก็บให้เรียบร้อยใส่พวก อันนี้ยังไม่ได้ใส่กองครับ ใส่กรงใส่กองเก็บเรียบร้อย พร้อมวิ่งครับ พร้อมวิ่งไปได้เลยครับ นี่ครับ หัวพวกนี้เขาไอเปลี่ยนมาแล้วครับ แต่เขายังไม่ได้ทำสีครับ เดี๋ยวเรามาทำสีด้วย แล้วก็เดี๋ยวใส่กันชน กันชน กันชนทางนู้นนะครับ กันชนเป็นกันชนเนก้านะครับ นั่นนะครับ กันชนตัวนี้ครับ เนก้า แบบนี้เลยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ